ข่าวใหญ่ ตำรวจบุกจับผู้ต้องหา สิบแปด รายในชลบุรีพัวพันแก๊งหลอกโอนเงิน เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงภัยร้ายจากอาชญากรรมไซเบอร์ที่ใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกที เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาได้มีการรายงานข่าวการจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับจำนวน สิบแปด หมายจับในพื้นที่จังหวัดชลบุรีโดยตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี รวมกับกองบังคับการตำรวจทางหลวง บกท การจับกุมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการกวาดล้างอาชญากรรมไซเบอร์ที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงให้โอนเงิน ผู้ต้องหาเหล่านี้ถูกจับกุมในข้อหาที่เกี่ยวข้องกับ การฉ้อโกงประชาชน ความผิดเกี่ยวกับการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ การเปิดหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีธนาคารของตนเอง บัญชีม้า การจับกุมเกิดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ระดมกำลังเพื่อกวาดล้างอาชญากรรมเหล่านี้ ทำไมถึงต้องจับกุม สืบเนื่องจากนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่ต้องการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการฉ้อโกงออนไลน์อย่างจริงจัง และผู้ต้องหาเหล่านี้ทำอะไร จากการสืบสวนพบว่าผู้ต้องหาส่วนใหญ่มีความเชื่อมโยงกับขบวนการสแกมเมอร์ในประเทศเพื่อนบ้านพวกเขาจะเดินทางไปก่อเหตุในต่างประเทศเมื่อถูกอายัดบัญชีหรือมีหมายจับก็จะหลบหนีกลับมาซ่อนตัวในจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นและมีกลุ่มแรงงานแฝงจำนวนมากทำให้ยากต่อการติดตาม แต่เรื่องนี้มีอะไรที่น่าสนใจ สถานีตำรวจทางหลวงชลบุรีจะยังคงเดินหน้าสืบสวนและติดตามจับกุมผู้กระทำความผิดอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันและลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชน คำถามชวนคิด คุณคิดว่ามาตรการเหล่านี้เพียงพอที่จะหยุดยั้งอาชญากรรมไซเบอร์ได้หรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการใช้บัญชีม้า มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ